สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารดน้ำต้นแคคตัสกันนะคะ แคคตัสนะคะ เป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำมากนะคะ เวลารดน้ำน้องเนี่ยก็รดอาทิตย์ละครั้งก็พอ เพราะว่าเดิมทีน้องก็เป็นต้นไม้จากทะเลทรายเนาะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าตอนไหนควรจะรดน้ำ บางทีก็สังเกตจากน้ำหนักก็ได้ค่ะ อย่างเช่น ก็คือถ้ายกแล้วมันหนักเนี่ย ก็คือน้องแบบว่ายังไม่ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าดินยังอุ้มน้ำอยู่เนาะ อย่างเช่นต้นนี้ก็ยังไม่ต้องรดเนาะ เพราะว่าน้องมีน้ำหนัก แล้วก็ต้นยังมีความอวบแล้วก็ตึงค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ยังไม่ต้องรดน้ำค่ะ เราจะรดน้ำต้นแคคตัสก็ต่อเมื่อดินมันแห้งนะคะ วิธีการสังเกตก็คือสังเกตจากลำต้นแล้วก็ดินนะคะ ถ้าสมมติว่าลำต้นมันฟีบหรือมันแห้งแล้วก็นิ่มเนี่ย ก็คือน้องขาดน้ำนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยจิ้มลงไปนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะ แล้วก็หาไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้แหลมเนี่ย ยังไงก็ได้นะคะ ลองจิ้มลงไปดูค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาขึ้นมาดูค่ะ จะสังเกตได้ว่าดินเนี่ยติดมากับไม้จิ้มฟันนะคะ ก็คือดินเนี่ยยังมีความแห้ง เอ้ย ยังมีความชื้นอยู่ค่ะ ต้นนี้ก็คือยังไม่ต้องรดน้ำค่ะ มาดูต้นต่อไปกันบ้างนะคะ ต่อไปนะคะก็คือต้นนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเอสโตรด่างเนาะ เหมือนที่เคยแนะนำไปในคลิปแรกนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ลองเอาไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปดูเนาะ แล้วก็เอาขึ้นมาดูค่ะ สังเกตได้ว่าดินจะมีความร่วนอยู่นะคะ แต่ก็ยังชื้นๆอยู่ ต้นนี้ก็คือยังไม่ต้องรดเนาะ เอาไปเก็บที่เดิมก่อน อีกอย่างหนึ่งวิธีรดต้นแคคตัสนะคะ ก็คือเวลารดน้ำเนี่ย อย่ารดตอนที่แดดมันจัดนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยผิวบางนะคะ บางต้นเนี่ยผิวบางเวลาที่รดน้ำตอนที่แดดจัดเนี่ย มันก็จะเหมือนกับรดไปแล้วก็แบบเอาน้ำที่มันร้อนจัดเนี่ยรดน้องลงไปนะคะ อาจจะทำให้น้องเฉาได้เนาะ มาดูต้นต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือคอนโดนางฟ้าเนาะ ก็คือน้องมีน้ำหนักเบานะคะ ยกดูแล้วก็รู้เลยว่าน้อง แบบว่าขาดน้ำค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเบามากเนาะ แล้วลำต้นก็จะมีความเหี่ยวนิดนึง เหมือนเดิมค่ะวิธีการ เราก็เอาไม้จิ้มฟันเนี่ย จิ้มลงไปในดินดูนะคะ มาดูค่ะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าไม่มีดินติดขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือดินข้างล่างเนี่ยแห้งมากแล้วก็ร่วนมาก เราก็ต้องรดน้ำต้นนี้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือผลรดน้ำของเรานะคะ เราก็ลดลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็รดน้ำไปเรื่อยๆเลยค่ะ รดไปจนกว่าน้ำเนี่ยมันจะซึมไปถึงด้านล่างนะคะ แบบว่าไหลออกมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือถ้าน้ำไหลซึมจากด้านบนไปถึงด้านล่างกระถางของเราเนี่ย ก็ถือว่าพอแล้วนะคะ แบบนี้ก็คือได้แล้วค่ะ คอนโดนางฟ้าต้นนี้นะคะ หลังจากรดน้ำแล้วเนี่ย น้องก็มีน้ำหนักมากขึ้นเนาะ ไม่เหมือนตอนแรกที่มีน้ำหนักเบานะคะ เพราะว่าน้ำมันอุ้มน้ำไว้เนาะ เวลาจะรดอีกทีนึงก็รอให้มันแบบว่าดินมันแห้งแล้วก็น้ำหนักเบากว่านี้นะคะ ส่วนต้นไม้อื่นๆนะคะ เราก็สังเกตได้จากหลากหลายวิธีว่าเราจะต้องรดน้ำตอนไหนนะคะ ก็คือสังเกตจากน้ำหนักก็ได้ แล้วก็การเอาไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปเหมือนที่เราทำให้ดูนะคะ วิธีการสังเกตแล้วก็การรดน้ำก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับการสังเกตและรดน้ำต้นแคคตัสเนาะ เพื่อนๆก็อย่าลืมรดน้ำต้นไม้ที่บ้านกันด้วยนะคะ